ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เอาเว็บขุดมาแนะนำนะครับผม ก็จะเป็นเว็บนี้นะครับ ก็มี 6 เหรียญให้เราเลือกขุดกันเลยนะครับผม ได้รับสูงสุด 5% ต่อวันนะครับผม ได้รับสูงถึงนะครับ วันทำงานเขาก็เพิ่งเปิดทำงานเลยนะครับผม เปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่นะครับผมสายฟรีที่จะได้รับนะครับ ลงทะเบียนและรับ 6 ดอลลาร์ฟรีนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูวันทำงานของเขาก่อนนะครับ นี่นะครับผม เขาก็เพิ่งเปิดได้ 1 วันนะครับ การถอนออกยังไม่มีนะครับผมฝากไปทั้งหมดแล้ว 303 ดอลลาร์นะครับผู้ใช้ที่ลงทะเบียนนะครับผม ตอนนี้ก็ยังมีคน ใช้งานสำหรับเว็บนี้น้อยอยู่นะครับ 5,599 คนนะครับผม ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นเงินฝากล่าสุดนะครับ นี่นะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับผมโปรแกรมพันธมิตรนะครับก็มีถึง 3 ระดับเลยกันนะครับผม ระดับ 1 จะได้รับ 10% นะครับ ได้รับ 10% กับอีก1 GHz นะครับผม สำหรับการอ้างอิงเลเวล 1 นะครับ นี่นะครับผมก็ให้เพื่อนๆมาอ่านดูในส่วนของตรงนี้ได้นะครับ ระดับ 2 ก็จะอยู่ที่ 2% นะครับ ระดับ 3 1% นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น แผนฟรีของเรานะครับ โบนัส 6 ดอลลาร์นะครับผม240 GHz นะครับผม ระยะการลงทุน 180 วันนะครับ โดยไม่ต้องฝากฟรีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ จะได้รับ 2.5 ขออภัยนะครับ <laughs> กดไม่ติดนะครับผม 2.5% นะครับผม ต่อวันนะครับ ระยะ การลงทุน 180 วันเท่ากันนะครับผม ลงทุนขั้นต่ำ1 ดอลลาร์นะครับ ตั้งแต่ 1 ดอลลาร์ หรือ 40 GHz นะครับผม 1 ดอลลาร์เท่ากับ 40 GHz นะครับ 3% ต่อวันนะครับ อยู่ที่ 25 ดอลลาร์นะครับผม แต่สำหรับสายฟรีผมก็ไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับ มันก็จะมีความเสี่ยงสูงครับถ้าเพื่อนๆคนไหนยอมรับในส่วนของการลงทุนได้ก็ เขาก็จะได้รับการถอนที่ไวกว่าสายฟรีนะครับ สายฟรีก็ขุดกันดูนะครับผม ในส่วนของวิธีการสมัครก็ให้มากด ลงทะเบียนในส่วนของตรงนี้นะครับผมกดลงทะเบียนเข้าไปนะครับหรือ Register นะครับผม จากนั้นให้เพื่อนใส่อีเมลนะครับ ใส่อีเมลของเพื่อนๆนะครับผม รหัสผ่านนะครับใส่เหมือนกันนะครับผมในส่วนของ2ช่องนี้นะครับ จากนั้นกดลงทะเบียนไปได้เลยนะครับผม เข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาหน้าแดชบอร์ดของเรานะครับผม กิกแฮชที่ผมมีทั้งหมดนะครับ ที่ได้รับฟรีมานะครับแล้วก็ ที่ไปกดรับโบนัสมาด้วยนะครับผม นี่นะครับ 2% ต่อวันนะครับสำหรับสายฟรีนะครับผม จะได้รับ 2% ต่อวันนะครับ ก็ให้เพื่อนมาเลือกเหรียญที่เพื่อนๆต้องการขุดได้เลยนะครับผมDogecoin BNB TON นะครับผม Bitcoin USDT Litecoin นะครับ ก็สามารถมาเลือกขุดฟรีกันได้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ผมก็ขุดเหรียญตอนไว้นะครับผม นี่นะครับผมก็ขุดตอนไว้นะครับ วิธีการเปิดขุดนะครับผมก็ให้เพื่อนเลื่อน ลูกกลมๆด้านล่างนะครับ นี่นะครับผม เลื่อนไม้สุดนะครับ พอเพื่อนเลื่อนสุดแล้วนะครับผม ก็จะมีแคปชั่นให้เพื่อนใส่นะครับก็กรอกแคปชั่นให้เรียบร้อยนะครับผม ในส่วนของตรงนี้ ขออภัยนะครับ กดผิดนะครับผม <laughs> นี่นะครับผม เลื่อนมาสุดก็กด แคปชั่นให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการขุดเสร็จสิ้นนะครับผม เปิดการขุดเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ เราสามารถนำเหรียญที่เราขุดได้นะครับผม นำเหรียญที่ขุดได้มาลงทุนใหม่ได้นะครับ ในส่วนวิธีการลงทุนใหม่นะครับผมให้ กดในเรื่องของ ลูกศรตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับผม ผมจะลองนี่นะครับ จำนวนการลงทุน ลงทุนซ้ำนะครับขั้นต่ำ 9,990 ซาโตชิ BNB นะครับผม นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็แต่ละเหรียญมันจะขั้นต่ำไม่เหมือนกันนะผม การถอนขั้นต่ำก็ กดในส่วนของตรงนี้ได้ กดในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการดูยอดขั้นต่ำนะครับผม นี่ครับถอนขั้นต่ำ 0.0239 BNB นะครับ ที่การ ดูขั้นต่ำการถอนก็มากดดูในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับดอทคอยก็จะถอนอยู่ที่83ดอทนะครับผม ในส่วนของ ตอนนะครับ 108.8 ตอนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆจะขุดเหรียญไหนก็มาเลือกขุดกันได้เลยนะครับ ในส่วนของเว็บแนวนี้นะครับผมก็เคยถอนได้หลายเว็บนะครับ เปิดมาแนวนี้นะครับผมก็เคยถอนได้หลายครั้งแล้วนะครับ สำหรับสายฟรีนะครับผมไม่มีลงทุนนะครับ สำหรับเว็บนี้ถ้าถอนได้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเมื่อถึงยอดถอนนะครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตสำหรับสายฟรีนะครับ ในส่วนของวิธีการรับโบนัสนะผมก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่แถบด้านบนตรงนี้นะผมกดเข้ามานะครับ กดเข้ามาแล้วก็กดคำว่าโบนัสนะผม นี่นะครับ รับโบนัสแบบสุ่มนะผม เราจะได้รับถึง 10 กิกะเฮิรตซ์ ต่อ จะได้รับ สุ่มนะครับ1ถึง10 กิกะเฮิรตซ์นะผมจะได้รับการสุ่มนะครับ เราก็จะ มารับได้ทุกๆ6ชั่วโมงนะครับผม6ชั่วโมงกดรับทีหนึ่งนะครับ มากดรับตรงนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับวิธีการรับโบนัส แรงขุดนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น เงินรางวัลนะครับสำหรับ ใครที่มีช่อง YouTube นะครับก็มา ทำในส่วนของตรงนี้ได้นะครับผม จะได้รับตั้งแต่ 20 กิกะเฮิรตซ์นะครับผมถึง 25,000 กิกะเฮิรตซ์เลยนะครับ ก็จะได้รับ สูงมากนะครับ พันธมิตรนะครับผม ก็มี3ระดับด้วยกันนะครับ นี่นะครับ ระดับ1ก็ จะอยู่ที่ 10% นะครับผม ระดับ2 2% นะครับระดับ3 1% นะครับผม ทุกครั้งที่เราเชิญเพื่อนนะครับ เราจะได้ รับแรงขุดนะครับผม1 กิกะเฮิรตซ์ต่อคนนะครับ นี่นะครับผมให้เพื่อนมาอ่าน สำหรับโบนัสพันธมิตรตรงนี้ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะฝากเข้ามานะครับ นี้นะครับผมที่ผมลงทุนใหม่ไปนะครับที่ผมลงทุนซ้ำไปนะครับผม นี่นะครับวิธีการฝากเหรียญเข้ามานะครับ ก็ให้เพื่อนมาเลือกเหรียญในส่วนของตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะฝากเป็นสกุลอะไรนะครับผม นี่นะครับ แผนการลงทุนก็จะอยู่ที่ 30 วันนะครับผมก็ให้เพื่อนกรอกจำนวน เหรียญที่ต้องการลงทุนนะครับ จาก นี่นะผมจำนวนUSDT ที่จะลงทุนนะครับผม นี่นะก็ประมาณนี้นะครับกด เปิดรับเงินฝากนะครับผม สำหรับตรงนี้ก็ ใครยอมรับความเสี่ยงได้นะครับ ก็จะได้ถอน ไว้นะครับจะได้ถอนไว้ภาษาฟรี เท่าตัวนะครับผม ก็ประมาณนี้นะผมเว็บนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ต้องการถอนก็กด ตรงนี้นะครับผมต้องการลงทุนซ้ำนะครับก็กดในส่วนของลูกศรตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการเปิดขุดเหรียญสำหรับ เว็บนี้นะครับ ก็เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก่อนจากกันผมก็ขอเพื่อนๆคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ผมพยายาม จะมาลงคลิปให้ เพื่อนๆได้ ขออภัยนะครับจะมาทำคลิปให้ เพื่อนๆได้ดูและ มีทำฟรีกันนะครับช่องผมทำเฉพาะถ่ายฟรีโดยตรงนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ